สวัสดีจ้า ป้อมซ่า พาลุยค่ะ ป้อมซ่า พาลุยมื้อนี้สิพามาปลูกดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่ปลูกบ่ยากจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ แล้วเขาก็สิมีรายละเอียดของเขาอยู่ใน ซอง บอกรายละเอียดวิธีการปลูกให้เราเป็นวิธีการที่บ่ยุ่งยาก เดี๋ยวก่อนสิปลูกให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ก่อนเด้อแล้วเราค่อยมาปลูกกัน
นี่จ้ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปปลูกดอก ลิลลี่ เรามาเบิ่งซองมันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องว่าในซองนี่มันเขียนว่าอิหยัง เพราะว่าซองของมันนี่สิบอกรายละเอียดได้ดีว่าเราควรสิปลูกมื้อใด คือรายละเอียดในการปลูกของซองนี่เราต้องเรียนรู้จักนิดจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้รู้ว่า เราสิควรปลูกหม้องใด แล้ว ระยะสูงระยะต่ำ เพราะว่าสวนของเราเราอาจจะเอาดอกลิลลี่เนี่ย ไปผสมผสานกับดอกไม้อย่างอื่น เราก็ต้องเรียนรู้ว่า ดอกไม้ที่เรามีเนี่ย มันมีสีหยังแหน่ แล้วเราสิเอาไปผสมผสานกันกับสีหยังแหน่ เหมือนนี่ที่ป้ายเขาบอกนี่ ขาวกับดำนี่มันก็สิผสมผสานกันได้ดีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าหน้าซองมันเขียนว่าจั่งใดก่อนที่เราสิไปปลูก อันนี้มีกลิ่นหอม มีผึ้งน้อยนี่ผึ้งน้อยนี่แสดงว่ามีกลิ่นหอม แล้วนี่เขาเขียนไว้หยังแน่เนี่ย ควรจะปลูกเดือนไหน เดือนมีนาถึงเดือน พฤษภา มันจะออกดอกเดือนยูลิกรกฎาถึงเดือนสิงหา เนี่ยวิธีของมันพี่น้อง หน้าซองมันบอกรายละเอียดทุกอย่าง ได้ทั้งแดดเต็มแล้วก็แดดครึ่งวัน หรือว่าแดดโดนแดดเต็มๆก็ได้ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ความสูงของดอก ความสูงของลิลลี่90ถึง120เซนติเมตร เราควรปลูกระยะห่าง30เซนติเมตร หัว ของลิลลี่นี่ ควรจะลึกลงไปประมาณ10เซนติเมตร หมายถึงว่าเราปลูกลงไปจากดินประมาณ10เซนติเมตรบ่ต้องเอาไปลงลึกพี่น้อง นี่ แล้วก็ซองอันนี้ มันมีทั้งหมด4หัว อันนี้มันสามารถ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ เป็นพืชล้มลุก มันสามารถเกิดขึ้นได้อีก เกิดอีกทุกปีทุกปีพี่น้องบ่อันนี้เป็นสามารถเกิดได้ทุกปีหน้า winter นี่เขาก็สิตายลงไป แล้วก็หน้า summer เดี๋ยวเขาสิขึ้นมาใหม่คือช่วงนี้เขาขึ้นมาแล้วจ้ะเดือนมีนานี่ เดือนบ่แม่นสิ ไม่ใช่สิ เขาจะเกิดอันเนี้ยเขาจะเกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นใหม่ทุกปี แล้วอันเนี้ยคือช่วงที่เขาจะออกดอก เนี่ย ช่วง winter กับเขาก็สิตายลงไปเนาะพี่น้อง ก็บ้านเฮาก็คงสิเหมือนดอกกระเจียวดอก อีหยังประมาณนี้ล่ะ ถ้าถึงช่วงเขาก็สิตายลงไปช่วงที่ว่าหน้าฝนมา เขาก็สิงอกขึ้นมาใหม่ สำคัญตรงใดพี่น้อง เนี่ย ป้ายตรงนี้สำคัญตรงอะไรสำคัญในการที่เราจะออกแบบ ปลูกดอกไม้ในสวนนะจ๊ะพี่น้อง สมมติว่านี่90กับ120เซน เฮาสิเอาไปปลูกให้มัน balance กับต้นไม้อย่างอื่นเนี่ยหม้องใดที่มันสิดูแบบว่าถ้าอันนี้120เซน เฮามีต้นไม้อีใดที่มันประมาณ90หรือ80เซนเนี่ยเฮาไปปลูกให้มันแบบว่า ให้มันดูสวยงามบ่แม่นว่าดอกลิลลี่นี่สูงโด แล้วดอกอื่นเตี้ยอยู่ประมาณ10เซนนี่ซึ่งมันอาจสิบ่ balance กันเนาะพี่น้องเนี่ยมันสำคัญในการที่เราจะออกแบบสวน หรือว่า สีของดอกไม้ เราจะไปปลูก ในบริเวณไหนที่มันจะเข้ากับดอกไม้ที่เรามีอยู่แล้ว อันนี้เข้ากันกับสีเขียวได้บ่ หรือว่าสีชมพูได้บ่ หม้องใดที่เรามีสีชมพูปลูกใส่ได้บ่ หรือว่าไปปลูกแจมกับอย่างอื่นมันสิเข้ากันบ่เพื่อให้สวนของเรามันมีมิติเด้อพี่น้อง อันนี้ซื้อมา อันนี้สิเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง เนี่ย อันนี้มันก็สิเขียนบอกไว้ Lilium Black and White Blend นี่ล่ะ ตามชื่อมันพี่น้อง แล้วอันนี้ นี่ Golden Splendor อันนี้เป็นของอีกบริษัทหนึ่ง ขายพวกนี้ก็คือสิเหมือนเขาขายเม็ดผักบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง มันสิมีหลายหลายเจ้าหลายอย่างที่ขายเม็ดผัก อันนี้เขาก็สิบอกรายละเอียด เนี่ย คือกันเลยช่วงเดือนปลูก บ่น่าสิแตกต่างกันหลาย เดือนปลูกคือเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา เดือนที่ออกดอกคือเดือนกรกฎาสิงหา เนี่ยคือช่วงที่เขาออกดอก หลังจากนั้นเขาก็สิตายไปเอง อันนี้เรามาดูข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังของซองเขาก็สิบอก อันนี้มันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังของซองมันก็สิบอกไว้จั่งซี้ พี่น้อง นี่ อันนี้เขาบ่มัก เขาชอบให้มีแดด มีแดด มีแดดครึ่งหนึ่งหรือว่าแดดเต็มๆเลย อันนี้เขามัก แล้วก็ระยะปลูก อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ นี่ เดี๋ยวช่วยเบิ่ง20 เซน ให้ปลูกลงไป 20 เซน ห่างประมาณ 30 เซนติเมตร สูง ดอกต้นมันสิสูงประมาณเมตรหนึ่ง เนี่ย มันสำคัญตรงนี้พี่น้อง เพราะว่าลิลลี่ก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้ามันคนละสายพันธุ์มันก็สิ ความสูงหรือว่าดอกบ่คือกัน เนี่ยการปลูกของเขายังไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้10เซนอันนี้20เซน เนี่ยคนละสายพันธุ์เนี่ยตรงนี้คือสำคัญในการเป็น guideline ให้เราแบบว่าให้เราออกแบบสวนเนาะพี่น้อง เมื่อกี้อันนี้มันเท่าไหร่ อันนี้มันจะสูงประมาณ นี่ อันนี้สูงประมาณ90ถึง120เซน อันนี้สูงประมาณ100เซนบ่ต่างกันหลาย แต่อาจสิเหลื่อมล้ำลดหลั่นกันลงมาก็ถือว่าเข้ากันได้ ถ้าเราไปปลูกด้วยกันได้ไหม ขาว เนี่ย ขาวกับเหลือง ผสมกันได้ไหม น่าจะผสมกันได้ น่าจะโอเคอยู่ อ่ะ เรามาเบิ่งอีกถุงหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้เขามีจักหัวเนี่ย อันนี้มีบอกไว้บ่จักหัว นี่เขาก็บอกว่า เนี่ย ตรงหัว บางทีก็บ่จำเป็นต้องอ่าน เราเบิ่งตามรูปเอา มีกลิ่นหอม อันนี้มีกลิ่นหอม อันนี้สัญลักษณ์นี่ก็สิเกิดขึ้นได้อีก หมุนเวียนกันไป อันเมื่อกี้มันบ่บอกว่าจักหัว อ๋อ อันนี้มันบอกว่าหัวเดียว เนี่ยพี่น้อง มีอยู่หัวเดียว เนี่ย พันธุ์นี้มีอยู่หัวเดียว ในถุงหนึ่ง เรามาเบิ่งอันนี้ อันนี้ก็สิผสมหลากหลายสีพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม มันก็เข้ากันสมมติสีแดง สีส้ม สีชมพู แล้วถ้าเราเอาสีขาวกับสีเหลืองไปใส่ได้ไหม เนี่ย มันก็ผสมผสานกัน บ่จำเป็นจะต้องว่าดอกลิลลี่ที่หลากหลายสี แต่ว่าเราเอาไปผสมผสานกับดอกไม้ชนิดอื่นจั่งซี้นะพี่น้อง มันจะได้มิติของสวน มันจะได้ความหลากหลายของสี สวนก็ ถ้าเราเล่นสีมันก็ทำให้มันดูสวยงาม นี่ อันนี้มี5หัวพี่น้อง 5หัว 5หัวมันก็จะเป็นแบบนี้ หัวมันเขาสิใส่ถุงมาแบบนี้ นี่ มันจะมีอยู่5หัว 5หัว แล้วมาดูรายละเอียดมันเหมือนกันไหม นี่ อันนี้ให้เริ่มปลูกเดือนเมษาเดือนนี้ เริ่มต้นปลูกเดือนนี้ อันนี้ออกดอกเหมือนกัน อันนี้ออกดอก3เดือนพี่น้อง ออกเดือน จะ July August September นี่ มันจะออกดอก3เดือน อันนี้นี่ อันนี้ 90 ถึง 100 เซนติเมตรความสูง นี่แหละพี่น้อง เราซื้อมาเราก็ต้องอ่านวิธีการปลูกมันพี่น้องมันบ่คือเหมือนเมืองไทย ช่วงเราสิปลูกช่วงใด เมืองไทยก็อาจสิมีผลนิดหน่อยในการเบิ่งอันนี้ เบิ่งรายละเอียด แต่ก็มีบางชนิดที่เราต้องศึกษาเขาเหมือนกันอยู่เมืองไทย อันนี้ก็นี่ 20 เซนเหมือนกันเลย กับห่อที่แล้ว ความห่าง 30 เซนติเมตร หัวต่อหัวด้วยพี่น้องระหว่างหัว 30 เซนติเมตร สูง 90 ถึง 100 เซนติเมตร ประมาณเมตรหนึ่ง นี่เหมือนกัน อันนี้เขาก็บอกไว้ มันไม่ชอบ ครึ้มครึ้ม มันชอบที่มีครึ่งแดด แดดเต็มแล้วก็ครึ่งแดด มันอยู่ได้ เพราะส่วนหลายพี่น้อง ดอกไม้ที่มันออกดอกมันจะชอบแดด แต่ถ้าเป็นไม้ใบมันจะ ได้อยู่แบบว่ากึ่งแดดกึ่งร่มได้ แต่ถ้าไม้ดอกนี่คือถ้าแดดเต็มๆสิดีพี่น้อง แดดอย่างหนึ่งนอร์เวย์ก็บ่ได้ว่าแดดที่แบบว่า ดี เพราะฉะนั้นเลือกที่แบบว่า ให้โดนแดดเต็มๆนะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหม้องปลูกกันแล้วไปเบิ่งว่าสิปลูกหม้องใดมันเฮามีแพลนไว้สิปลูกหม้องใดแล้วก็สิ ออกแบบแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ
จากคลิปที่แล้วจ้ะพี่น้องที่บอกว่า ตรงเนี้ย มันยังว่างอยู่ สิจะต้องหาดอกไม้มาปลูกก็เลยพอดีมีลิลลี่ที่ยังบ่ปลูกเดี๋ยวสิเอามาลงตรงนี้ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นต้นไม้เอ้ยเป็นดอกไม้ มันก็สิสูงอยู่จักหน่อยแล้วก็ดอกลิลลี่เราก็สิประมาณบางอันก็สิเมตรหนึ่งหรือบางอันก็สิประมาณเมตร30มันมีอยู่3ถุงซึ่งแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราสิปลูกตรงนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง ตรงที่มันว่างตรงนั้นสิเฮาสิให้มันมีดอกไม้ดอกลิลลี่ขึ้นเดี๋ยวจะไปขุดปลูกเพราะว่า เดี๋ยวเลยหลังจากนี้ไปก็สิบ่แม่นช่วงที่ปลูกเขาแล้วเดี๋ยวก็ไปปลูกให้เรียบร้อยพี่น้อง
สิปลูกตรงนี้จ้ะพี่น้อง ตรงที่ อันนี้มันยังเป็นต้นไม้อยู่ เดี๋ยวสิเกิด ตรงนี้โซนนี้สิบ่มี ดอกไม้เดี๋ยวสิปลูกลงตรงนี้ สีขาวกับสี แดงเข้ม เลือดหมูเข้ม สีเหลือง แล้วก็ถุงนี้สิมีหลากหลายสีเดี๋ยวสิปลูกในโซนเดียวกันพี่น้อง ปลูกแซมๆกันไปให้มันคลากัน
อันถุงนี้มีอยู่หัวหนึ่งสูงประมาณ1 เมตร ขุดหลุมลึกประมาณ 20 เซน ติเมตร สีเหลือง ปลูกเลย โอ๊ยเกิดหน่อแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เกิดละ อันนี้เกิดหน่อละ20 เซน ปลูกลงไปเลย จริงๆแล้วเขาบอกให้ห่างกันประมาณ30 เซนแต่ว่านี่สิบ่แบบห่างเสียแบบที่ให้มันเป็นอยู่เหมือนโซนเดียวกัน อันนี้ black white land อันนี้สูง 90 เซนถึง 120 เซนติเมตร ขุดลึกประมาณ 10 เซน อันนี้ 10 เซน อันเมื่อกี้ 20 เซน มีอยู่สามหัว สีเหลือง สีขาวน่าจะเข้ากัน สีขาว เหลืองขาว ตรงนี้ ปลูกคละกันไป เกิดแล้วพี่น้อง อันนี้ 10 เซน ถุงนี้ 10 เซน นี่หนึ่ง ปลูกแล้วรดน้ำให้ชุ่ม สามหัว เอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว อ้าวมีสี่หัวหนึ่งสองสามสี่เขาบอกสามได้สี่หัวเลย มีปลูกใส่กันเลยสองหัว เกิดละรอเกิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าต้นนี้สิสูงอยู่สิสูงขึ้นไปอีกต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง แล้วก็เขาสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆความสูงเขาสิบ่อยู่แค่นี้อาจจะอยู่ประมาณเมตรหนึงแล้วก็ลิลลี่สิอยู่ประมาณ90เซนแล้วก็ถึง100 100แล้วก็120เซนก็สิ balance กันพอดีตรงนี้ ก็สิ balance กันกับดอกไม้ดอกโซนนั้น แล้วพอเขาใหญ่แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่เขา อันนี้มันขาดสี อันนี้สีอยู่ประมาณห้าหัว ห้าหัว ลึกกี่เซน ลึก20เซนอันนี้ นะอันนี้ก็เกิดแล้วพี่น้อง พอดีเลย ขยับไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นี่ตรงนี้มีห้าหัว เกิดงอทุกหัวพี่น้อง เกิดงอทุกหัวแสดงว่าโอกาสอัตราการเกิดเขาสิหลายอยู่ แล้วก็มาปลูกตรงนี้พิเศษมันขากันให้มันขากันตรงนี้ ขาสีขาความสูง ใส่เวลาปลูกกับบ่โดนพี่น้องถ้าผู้อยากปลูก15 นาที10 นาทีแค่นั้น แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันเป็นหัวมันขยับมันนั่นง่ายได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ที่เป็นไม้ต้นเราต้องศึกษาดีๆเพราะแบบว่าถ้ารากเขาติดแล้วหรือว่าต้นเขาใหญ่แล้วกันง่ายมันก็สิยากแหน่จักหน่อย อันนี้ก็หัวก็ขึ้นละ20 เซน บางอันบางมองก็เป็นหินจ้ะ นอร์เวย์ไม่ใช่หิน ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะพี่น้อง ปลูกเขาเสร็จต้องรดน้ำให้ชุ่ม นี่ เสร็จเรียบร้อย
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก นี่ก็ไปทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก นี่ ดอกไม้ที่ปลูกเที่ยวที่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ กำลังติด ปลูกแล้วรดน้ำนี่ อีกสักพักเขาจะเขียวเป็นแถวเป็นแนว ติดทุกต้นเลย ไม่มีต้นไหนที่แบบ ไม่ติด นะ ให้ชุ่มแล้วบัดนี้